กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าบรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้องสาวจ่อยก็สาวจ่อยก็ห่างหายจากหน้าจอก็นานพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็ พาท้าวสมนูเพิ่น มาเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นตอกเลยพี่น้อง เบิ่งว่านจระเข้ เบิ่งอา เบิ่งใบสาบเสือท้าวสมนูงามงามขยายออกเนาะ งามอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเบิ่งดู ปลูกตั้งแต่เฮิงบ่เคยออกดอกออกผล อ่าว่านจระเข้นี่ มามื้อนี้ออกดอกสูงขนาดพี่น้องพุ กำลังออกดอกบานเนาะ จริงๆแล้วปลูกกระทังบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องทังน้อยๆนี่แต่ว่ามันออกดอกพุ เป็นเพียงแอวสาวจ่อยพี่น้อง ว่านจระเข้ออกดอก ตัวนั้นสิ ตัวนั้นยังบ่ออกเนาะพี่น้องออกแต่ตัวนี้เนาะ ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้อง เฮาก็พาท้าวพีเจเพิ่น เลาะชมวิวบรรยากาศยามแลง ใส่ไมค์ก็บ่ได้ยินเสียงพ่อแม่พี่น้องก็เลยพากย์เสียงเอา ตอนนี้เพิ่นกำลังชมวิวอย่างใหญ่เลยท้าวสมนูก็ได้พี่น้อง ตะเว็นกำลังจะตกดิน บรรยากาศยามแลงเนาะ ก็สิพาเพิ่นเลาะเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ในเฮือนหั้นแหละพี่น้องรอบๆเดิน เฮือนของสาวจ่อยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หญ้ากายาวยาวพี่น้องแต่ก็รกไปแหละเท่าไรรอบแล้วได้หญ้านี่ก็ยังป่งขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย ย้านแต่งูเงี้ยวเข้ามา ตอดอะไรเนาะเพราะว่า มันอยู่ในกำแพงนั่นแหละพี่น้อง งูก็มักเข้าแต่ได้กำแพงใบกะเพราก็แก่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ย่างเลาะเบิ่งใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ได้หยังเด้กินแลงเนาะ สิพาเพิ่นเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ช่วงนี้ก็มีแต่อยากเลาะอย่างเดียวได้ท้าวพีเจก็ได้พี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ค่อยดนปานใดเนาะ นอนก็ประมาณสิบซาวนาที บางทีก็นอนชั่วโมงหนึ่งก็น้อยนักเนาะกว่าเพิ่นสิ ถ้าเพิ่นหลับชั่วโมงหนึ่งก็สิได้มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ แต่ละมื้อแต่ละวันก็สิมารีวิวแม่ลูกอ่อนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมาเห็นตั๊กแตนเขียวอีโมพี่น้อง ก็เลยจับขึ้นมาให้ท้าวสมโนเพิ่นเบิ่งเนาะ สิเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งตั๊กแตนอีโมนำกันก่อนพี่น้อง ตอนนี้ท้าวสมโนเพิ่นกำลัง เบิ่งอยู่เนาะ แต่ว่าย้านตั๊กแตนกับพระสิจักพี่น้องเอ้ย สีโหดๆเห็นตั๊กแตนแล้วอยากไห้เนาะพี่น้อง เพราะว่าตาเพิ่นเริ่มเห็นชัดแล้วเนาะเห็นหยังเพิ่นก็อยากย้านแหน่น้อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่า ยังบ่เคยเห็นแปลกๆหั้นแหละเนาะ สิเป็นแมงไม้แมงตอกก็อยากย้านนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังสิตกดินแฮงแล้วสาวจ่อยก็สิพา ท้าวสมโนไปนอนลัดแลงก่อนพี่น้องเพิ่นก็อยากนอนแหละเนาะ เราก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงหั้นแหละ อันนี้ก็สิเป็นห้าโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตะเว็นยังบ่ค่อย อยากตกดินแฮงปานใดเนาะถึงสิตกดินก็ยังแบบสว่างอยู่หั้นนะพี่น้อง คือว่านานค่ำหั้นเนาะ มื้อนี้ก็สิได้หยังกินแลงก็ท่าเบิ่งท่าชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าจักสิว่างเฮ็ดหรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่าวพรเพิ่นก็ได้ ต่อมาเนาะรังต่อ ตอนนี้ก็รังต่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เราก็สิมาทำการดึงต่อ เพราะว่าท้าวสมโนเพิ่นก็นอนแล้วเนาะ แม่มันยังมีอยู่เลยพี่น้อง ยังสดๆใหม่ๆร้อนๆอยู่รังต่อก็ได้ เราก็สิมาดึงดึงแล้วก็สิมาเอาะหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดพอได้กินหั้นแหละเนาะเพราะว่ายากลูกอ่อนหั้นแหละ ยากลูกแหละพี่น้อง อันนี้บ่าวพรซื้อก็ประมาณเจ็ดสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนในบ้านขายก็สิถูกแหน่ถ้าเราไปซื้อตลาดก็ โอ้เนาะส่ำนี่ค่ะประมาณสองแสนพู้นจักสามแสนพู้นบ่จักเนาะพี่น้อง มันก็สิแพงแหน่อันนี้ถ้าขายตามหมู่บ้านก็ บ่แพงปานใดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเข้าตลาดนะ เราไปซื้อตลาดมันก็จะแพงเนาะพี่น้อง ถ้าเราซื้อตามหมู่บ้านหรือว่าชาวบ้านเอามาขายนี่มันก็สิถูกแหน่เนาะถ้าขายแพงก็บ่มีไผซื้อนะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในตลาดสาวจ่อยก็บ่ได้ซื้อกินอยู่แล้วเนาะมันแพงหั้นแหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ราคาพอพังอยู่นะพี่น้องเอ้ย เราก็สิมาได้กินรังต่อพี่น้องเอ้ย เราก็สิมาดึงดึงย้านแม่มันพี่น้องแม่มันก็ยังมีอยู่นะย้านแม่มันตอดก็เลยเอาอันนี้ดึงออกเนาะเพราะว่าแม่มันยังบ่ทันได้ตายเบิดนั่นแหละพี่น้อง ดึงออกมา น่าสิได้ถ้วยถ้วยใหญ่เติบแหละถ้าดึงเบิดบาดเดียว เต็มอยู่ เอาเข้าไปเก็บแล้วถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ฮะ อ่า จะจ่อยแกะใหม่เนาะเพราะว่ารังมันใหญ่กว่านี้พี่น้อง มันสิมีอีกสองชั้นเนาะแต่ว่าสาวจ่อยแกะไปแล้วสองชั้นอันนี้ชั้นใหญ่สุดตัวนี้ อาจจะเป็นชั้นหน้าของมันหลุดออกจากกันนั่นแหละเนาะ แต่เอาเข้าตู้เย็นไว้เลยพี่น้อง มื้ออื่นก็สิมาคั่วกิน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินหางต่อนำสาวจ่อย มื้ออื่นพู้นดอก หลายขนาด ต้องแบ่งปันแม่นำแหละนี่ แม่เพิ่นคือสิมักดีเนาะ หลาย หางใหญ่ขนาด ได้กินนี่รับรองอิ่ม บ่ได้กินแต่โดนเลยเนาะหางอันหางต่อนี่ เพราะว่ามันยากหายากพี่น้อง เนาะโอ้ยแม่มันพี่น้องก็สาวจ่อยสิคีบแบบนี้แหละ เพื่อเรา จับแม่มันได้เนาะ ถ้าเพิ่น อืม แกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นพู้นแหล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ อ่ามีของกินไปแล้วแหละพี่น้อง เราก็แกะไว้เพราะว่าบ่พอเพิ่นก็เอามาค่ำแล้วเนาะ อันนี้สิให้เบิ่งหังที่เพิ่นเอามาที่สาวจ่อยยังบ่ทันได้แกะแหละพี่น้องก็หังใหญ่เติบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลำลาเด้อ